สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sa Payakorn หรือสาไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงรายเดือนของชาวราศีพฤษภ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ราศีพฤษภคือ ผู้ที่เกิดระหว่างที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ชาวราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งจะดูให้เป็นภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใคร ฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างดูอย่างมีสตินะคะ เนาะ หรือว่าดูเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ได้นะคะ <coughs> ราศีพฤษภนะคะ มาดูสาได้เปิดไพ่ไว้ให้แล้วนะคะ มาดูว่าไพ่ใบแรกได้อะไรเนาะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่ Magician นะคะ Magician Knight of Swords นะคะ เก้าถ้วย นะ หกเหรียญ The Lover สี่เหรียญนะคะ เก้าไม้เท้า Empress ค่ะ แปดดาบ แล้วก็เจ็ดเหรียญ ซึ่งนะคะ ไพ่ใหญ่อิทธิพลค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วคุณได้ไพ่ใหญ่ที่เป็นตัวตนของคุณเนาะ ไพ่ใหญ่มีไพ่ Magician ไพ่ The Lover อ่า Empress นะคะ เป็นไพ่ใหญ่เนาะ มาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไร ภาพรวมนะคะ โดยรวมของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นะ พฤษภาคมนี้นะ คุณจะรู้สึกว่า คุณจะรู้สึกว่า เป็นตัวตนของคุณละ ตัวคุณของคุณในเดือนนี้ คุณจะรู้สึกว่าคุณจะเริ่มมี ความรู้นะ คุณจะเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะ ใฝ่รู้ใฝ่เรียน เป็นคนที่มีความรู้มีสติปัญญาเพิ่มมากขึ้น หรืออาจจะทำอะไรอ่ะ คุณจะต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้ก่อนนะคะ ไพ่ Magician ขึ้นมา ไพ่ เวทมนต์ ไพ่แห่งโชคลาภ ไพ่แห่งสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้นะคะ เกิดขึ้นจากสติปัญญาและการเรียนรู้ของคุณนะคะ ซึ่งเป็นคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเข้ามา Knight of Swords นะ คุณไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรเข้ามา คุณไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้กับปัญหา ไม่ยอมแพ้กับโชคชะตา ไม่ยอมแพ้กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เอ่อ แล้วก็ ที่สำคัญนะ สิ่งที่คุณคาดหวังคือ ช่วงนี้ถามว่าคุณพอใจไหม คุณพอใจกับสิ่งที่ที่เป็นอยู่ ที่เป็นความเป็นจริง ความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ณตอนนี้ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า โอเค สิ่งที่คุณเป็นอยู่ณตอนนี้ คุณแฮปปี้ คุณมีความสุขดี มีความพึงพอใจสมหวังนะคะ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณทำเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือนะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่นนะคะ เป็นคนที่เสียสละนะ ให้คนอื่นนะ เอ่อ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า โอเค คุณมองคนรอบข้างน่ะ คุณรู้สึกว่าคุณรักนะ คุณให้ด้วยความรัก ให้ด้วยความ ความพอใจนะคะไพ่ The Lover ขึ้นมานะคะ และคุณก็จะสิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้น่ะคุณจะเริ่มมีเงินบางคนอาจจะมีเงินเก็บ หรือบางคนอาจจะคิดเรื่องเงินเก็บนะคะ ได้ไพ่สี่เหรียญแต่เงินเก็บของคุณอ่ะเงินเก็บของคุณคุณจะได้จากการที่คุณประหยัดคุณมัธยัสถ์นะคะ รักษาหวงแหนไว้นะคะ แล้วคุณจะได้สิ่งนั้นนะ หมายถึงว่าการที่คุณจะ มีเงินเก็บได้ คุณต้องรู้จักการประหยัดการมัธยัสถ์นะคะ ไพ่ เก้าไม้เท้าขึ้นมาตรงนี้นะคะ ปัญหาหรือว่าปัญหาของคุณน่ะ ปัญหาของคุณจะอยู่ที่เรื่องของ สิ่งที่มันผ่านมาน่ะ มันสอนให้คุณประสบการณ์นะ ประสบการณ์ที่ผ่านมามันสอนให้คุณรู้จักแบบ ประสบการณ์ที่ผ่านมามันสอนให้คุณรู้จักว่าคุณจะต้องทำยังไง มันสอนให้คุณเรียนรู้ว่าต้องทำยังไง เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาบางทีงานหนักคุณ งานหนักงานเบาคุณรับหมด หมายถึงว่าคุณทำงานโดยที่แบบ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย อึดอัดไหมอึดอัดท้อไหมท้อ แต่ถามว่าคุณก็สู้อะนะคะ ประสบการณ์ที่ผ่านมามันสอนคุณด้วยสถานการณ์ที่ยากลำบาก มันสอนให้คุณรู้จักจะทำยังไงให้ประหยัดมัธยัสถ์นะคะ แล้วก็แต่ คนรอบข้างนะ คนรอบข้างเขามองคุณนะ ชาวราศีพฤษภคนรอบข้าง หรือคนรอบๆตัวคุณนี่แหละ เขาจะมองคุณว่าคุณน่ะเป็นคนที่สมบูรณ์พร้อม เป็นคนที่ อ่ามีความสุขอยู่บนกองเงินกองทองหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะไพ่ The Empress ขึ้นมา เขามองว่าจริงๆคุณก็ ก็ดีนะ คุณก็มีความสุขดีนะ ร่ำรวยเงินทองอะไรเงี้ยนะคะ มีโชคมีลาภอะไรเงี้ยนะคะ แต่ตัวคุณน่ะจะรู้อยู่ว่าสิ่งที่คุณได้มา กว่ามันจะได้มา มันไม่ได้ง่ายๆนะคะ และนี่ไพ่ แปดดาบ คุณรู้อยู่ในใจคุณคิดอยู่แล้วว่า จริงๆ ช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหา รายล้อมรอบตัวแต่คุณยัง ปิดหูปิดตาไม่อยากรับรู้ปัญหานั้นนะคะ ไพ่ออกมาว่า ให้คุณประเมินนะคะ ประเมินเรื่องของผลตอบแทนสิ่งที่คุณลงมือทำมันคุ้มค่าคุ้มเวลาคุ้มค่ากับการเสียเวลาลงมือทำไหม แล้วผลตอบแทนมันเป็นยังไงดีไหม ไพ่เจ็ดเหรียญขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นไพ่โดยรวมของชาวราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคมนะ อืม เดี๋ยวมาดูไพ่อยากบอกอยากแนะนำอยากเตือนอะไร ได้ไพ่ The Portal นะคะ ไพ่บอกว่าจริงๆคุณเป็นคนจิต คุณเป็นคนใจใหญ่ คุณเป็นคนใจกว้างนะคะ ใจใหญ่ใจกว้าง คุณเป็นคนที่ เปิดรับสิ่งใหม่ๆสิ่ง ที่เข้ามาให้คุณได้เรียนรู้นะคะแต่ไพ่บอกว่าให้คุณระวังเนาะระวังเรื่อง บางสิ่งบางอย่างนะคะให้คุณระวังเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้คุณรู้สึก อึดอัดทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอิทธิพลทำให้คุณ มีปัญหาไหมนะคะอันนี้ไพ่ขึ้นมาเตือนเรื่องของบางสิ่งบางอย่างบางทีก็บางอย่างก็ฟังหูไว้หูบางอย่างก็ ต้องคิดก่อนโดยใช้สติปัญญาที่คุณมีนี่แหละนะคะค่อยคิดถึงผลได้ผลเสียว่าสิ่งที่คุณทำมันเป็นยังไงนะคะอันนี้เป็นไพ่โดยรวมของชาวราศีพฤษภนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันให้ว่าในแต่ละเรื่องเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เจาะลึกในเรื่องการงานเรื่องการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ ขออนุญาต เริ่มเรื่องของการงานก่อน การงานของชาวราศีพฤษภนะ การงานในเดือนนี้นะเป็นอย่างไรเมื่อกี้เป็นไพ่โดยรวมเนาะ อ่าพูดรวมๆมาเจาะในเรื่องของการงานก่อนสิว่าเป็นอย่างไร ชาวราศีพฤษภการงานนะ ได้ไพ่ King of Swords อ่าได้ไพ่ราชาถือดาบ เจ็ด ถ้วย อืมหก เหรียญแล้วก็ได้ไพ่ Queen of Wands โอเค นะคะ ชาวราศีพฤษภนะราศีพฤษภนะ จะเห็นได้ว่านะชาวราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคมเนี่ย ได้ไพ่ King of Wands ตัวตนคุณอะในเรื่องของการงานจริงๆคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนะมุ่งมั่นตั้งใจ สู้ฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคหรือสิ่งที่มันกีดขวางคืองานอะไรเข้ามาคุณคุณพร้อมนะคุณพร้อมที่จะลงมือทำนะ พร้อมที่จะลงมือทำแต่คุณอะมีความคิดหลากหลายอืมไพ่เจ็ดถ้วยอะช่วงนี้คุณอาจจะมีความคิดคุณอยากทำงานหรืออันเนี้ยเป็นสิ่งที่คุณอยากทำอ่ะคุณอยากอาจจะอยากทำเยอะอยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นหรือว่ามีการวางแผนไว้ว่าเออทำแล้วคุณต้องได้นู่นได้นี้ได้นั้นนะคะ เนาะ ในเรื่องของการงานคุณเป็นคนที่มีความ เอาใจใส่ดูแลไม่ว่าผู้ใต้บังคับบัญชาลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานหรือคนที่ต่ำกว่าคุณจะเป็นคนที่เสียสละเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นคนที่ ให้การดูแลนะคะดีนะคะ ผลตอบแทนของคุณบอกเลยในเดือนนี้นะ ในเรื่องของการงาน การงานคุณมั่นคง เห็นไหม Queen of Wands ขึ้นมา การงานคุณมั่นคง การงานคุณ ถือว่าดีเลยแหละในเดือนนี้นะ การงานของชาวราศีพฤษภนะ การงานของคุณน่ะดี ไม่ว่าใครจะทำงานอะไร งานที่เป็นงานของตัวเอง งานอิสระ งานในองค์กรต่างๆนะคะ การงานของคุณบอกเลยว่าดีมั่นคงนะคะ ในเดือนนี้นะ ชาวราศีพฤษภนะ เอามาดูว่า การงานไปแล้ว มาดูในเรื่องของ การเงินค่ะ การเงินชาวราศีพฤษภนะ เรื่องเงินนะคะ การเงินชาวราศีพฤษภ การเงินคุณก็ยังต้อง อืม การเงินคุณก็ยังต้องสู้ คุณก็ยังต้อง คิด คุณก็ยังต้องลงมือทำในเรื่องของการเงิน บอกเลยการเงินของคุณในเดือนนี้ เออ การเงินของคุณนี้ได้มาจากการงาน เพราะอะไร ในไพ่ห้าดาบ ห้าดาบ Queen of Cups The Moon แล้วก็ แปดไม้เท้า หลักๆเลย การงานเงินของคุณได้มาจากเรื่องของการงาน เรื่องของคุณที่ งานของคุณที่คุณลงมือทำมันต่อยอดมันขยับขยายมันสามารถสร้างเงินได้นะคะ ถึงแม้ว่าสิ่งที่คุณทำในเรื่องของการเงินน่ะ มันอาจจะไม่ถูกใจใคร บางคนอาจจะประหยัดมากขึ้น คบเพื่อนน้อยลงนะคะ หรือไม่ให้ใครหยิบยืมนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ย เพราะว่าคุณคิดแล้วว่าคุณต้องจัดการในเรื่องของการเงินยังไงนะคะ คุณอาจจะรักตัวเองมากขึ้น Queen of Cup เนี่ยมาหันมาดูตัวเองมากขึ้น มองดูละ เออ แล้วก็บางคนอาจจะมีความคิด คิดเยอะ คิดมาก วิตกกังวล กลัวเงินไม่พอใช้ กลัวเงินขาดมือนะคะ นี่คือสิ่งที่บอกว่าการเงินของคุณ มันอาจจะไม่ถูกใจใครในเรื่องของการใช้จ่ายเงินหรืออะไรเงี้ย ไม่ต้องสนใจนะคะ เพราะว่ายังไงคุณต้องเอาตัวเองให้รอดนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ บอกเลยเนาะ ใครมาหยิบยืมก็ปฏิเสธไป มันอาจจะไม่ถูกใจใครหรอกค่ะ เนาะ เอามาดูในเรื่องของโชคลาภหน่อย ชาวราศีพฤษภจะมีโชคลาภไหม โชคลาภชาวราศีพฤษภนะคะ พฤษภนะ ไพ่ Hierophant ค่ะ Hierophant สองไม้เท้า อ่า สองดาบ แล้วก็ไพ่ High Priestess นะ จริงๆโชคลาภไม่เด่นนะ ไม่เด่นเรื่องของการเสี่ยง แต่ถ้าอยากเสี่ยงก็ลองดูได้ค่ะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ไพ่ Hierophant ขึ้นมานะ อ่า บางคนไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ไปไหว้ไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็แล้วแต่ แล้วคุณอาจจะ ได้มา แต่ได้ในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการงานนะคะ เด่นในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการงานนะคะเนาะไม่เด่นเรื่องของการเสี่ยง แต่ถ้าใครอยากเสี่ยงก็ลองดูค่ะ เพราะเลขเลขเด่นที่เห็นของคุณจะเป็นเลขสองกับเลขห้านะคะสองกับห้านะคะ ใครอยากเสี่ยงลองดูเนาะ แต่ถ้าคนไม่อยากเสี่ยงก็ก็ไม่ต้องเสี่ยงค่ะ เพราะว่ามันห้าสิบห้าสิบนะในเรื่องของการเสี่ยง แต่ถ้าใครคิดว่าไปไหว้ขอพรพระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว อ่า ชอบอะไรเงี้ยก็ลองดูนะคะอ่ะ โชคลาภบอกแล้วนะ เด่นในเรื่องของการงาน มาดู <coughs> โชคลาภเรื่องสุขภาพค่ะ ก่อนจะไปความรักขอไปสุขภาพก่อนนะ สุขภาพของชาวราศีพฤษภค่ะ สุขภาพนะคะ ราศีพฤษภเรื่องของสุขภาพนะ สุขภาพ อือฮึ เซฟไพ่ห้า ห้าถ้วย ได้ไพ่ Justice นะคะ ได้ไพ่ Wheel of Fortune ได้ไพ่อืม Queen of Cup นะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ จริงๆสุขภาพของคุณอ่ะ ก็ ปัญหาของคุณจะอยู่ที่เรื่องของความคิด ปัญหาของคุณจะอยู่ในเรื่องของความคิด คิด คิดพลังงานลบอ่ะ ที่อยู่ในตัวของคุณนะคะ นะ พลังงานลบที่อยู่ในตัวของคุณ ไพ่เลยบอกว่าให้คุณน่ะ เข้มแข็งซื่อสัตย์นะคะ เพราะว่ายังไงในเรื่องของสุขภาพน่ะ มันเป็น Wheel of Fortune บางทีมันไม่สามารถที่จะแบบ กำหนดกฎเกณฑ์ได้ ขออภัย ไม่สามารถกำหนดกฎเกณฑ์ ไม่สามารถที่จะแบบบอกได้ว่าอย่างไร แต่ยังไงก็ให้คุณดูแลตัวเอง รักตัวเอง หันกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ บางสิ่งบางอย่างปล่อยวางได้ ปล่อยวางค่ะ เนาะ เราไม่สามารถที่จะกำหนดกฎเกณฑ์ได้ในเรื่องของสุขภาพนะคะ อ่ะ สุขภาพแล้ว <coughs> มาดู ขอไปขอเก็บไพ่ชุดนี้นะคะ อ่ะ มาดูความรักค่ะ ความรักของชาวราศีพฤษภ ในเดือน พฤษภาคม ความรักนะคะ ความรักคนโสดก่อนนะ ดูคนโสดคนที่มีคนคุยและคนที่มีคู่ ขอคนโสดก่อนค่ะ ความรักสำหรับคนโสด คนโสดนะ อืม ไพ่ห้าเหรียญขึ้นมาเลยค่ะ ห้าเหรียญ ไพ่ เจ็ดไม้เท้า คนโสดช่วงนี้ไพ่บอกว่า เอ่อ คนโสดช่วงนี้ไพ่บอกว่า คุณเนี่ยเหมาะ เหมาะ ช่วงนี้เหมาะสำหรับการอยู่กับครอบครัวนะคะ เหมาะสำหรับการอยู่กับครอบครัวไม่เหมาะที่จะอยู่ ที่จะมีคู่ในช่วงนี้นะคะ คนโสดไพ่บอกแบบนั้นนะ เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณมีคู่อ่ะ คุณก็เหมือนไม่มี ไพ่ห้าเหรียญขึ้นมา มันเหมือนขาดแคลน อ่า มีคู่เหมือนไม่มีนะคะ มันเหมือนแบบว่า เขาไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลย ต่างคนต่างอยู่นะ ต่างคนต่างเดินด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็เวลามี หรือว่ามันช่วงนี้คุณอาจจะยุ่งกับงานมาก งานเยอะ คุณไม่มีเวลานะ ที่จะหาคู่อะไรเงี้ย คนโสดนะคะ ก็อยู่โสดไปก่อนนะคะ แล้วก็มีไพ่ สิบถ้วยขึ้นมา บอกว่าถ้าคุณอยู่กับครอบครัวช่วงนี้คุณแฮปปี้ คุณมีความสุข แล้วก็คุณมีความสุขกับเรื่องของการทำงานก็ได้นะคะ อาจจะเรื่องของงาน งานช่วงนี้อาจจะแบบงานเยอะ งานยุ่ง แล้วก็อาจจะเรียนรู้งานใหม่ๆ เลยทำให้คุณแบบว่า ไม่มีเวลาคิดในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ คนโสดไพ่บอกว่า ไพ่ Oracle นะ บอกว่า Rose Oracle เนี่ยบอกว่า Healing is happening ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่ช่วงนี้ คุณจะไม่รู้สึกว่า อืม คุณอกหัก <laughs> มันหมายถึงว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเยียวยาของคุณก็ได้นะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้เกิดอะไรขึ้นกับคุณ ให้คุณรักตัวเอง เซฟตัวเองนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วง healing heal ใจของคุณนั่นเองนะคะ ดูแลตัวเองไปรักตัวเองมากๆค่ะ ช่วงนี้ อ่า คนโสดนะคะ ไพ่บอกแล้วว่าให้รักตัวเองมากๆ อ่ะ มาดูค่ะ สำหรับ ท่านที่มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เป็นอย่างไรบ้าง คนที่มีคนคุยนะคะ มาดู คนคุย คนที่มีคนคุยช่วงนี้ แต่ไพ่ Tower ขึ้นมาก่อนเลยค่ะ ช่วงนี้อาจจะมีปัญหากัน มีปากเสียงกันนะคะ มีปากเสียงกัน ได้ไพ่ The Tower ได้ไพ่ Queen of Swords ได้ไพ่ เก้าไม้เท้า แล้วก็ได้ไพ่ Eight of Pentacles นะคะ มาดู คนที่คุณคุยอยู่เขาได้ไพ่ Hermit นะคะ Hermit ได้ไพ่สี่ถ้วย ไพ่ Strength อ่า ได้ไพ่ Knight of Swords อะนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะทะเลาะกันหรือมีปากมีเสียงกันก็ได้นะคะสำหรับคนที่มีคนคุยเนาะอาจจะมีปากมีเสียงกันเนื่องจากตัวคุณเป็นคนที่ อ่าอาจจะงานเยอะด้วยนะคะ มุ่งมั่น มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ แล้วก็อาจจะทำงานเยอะทำให้คุณเหนื่อย เบื่อหน่าย อึดอัด หรือว่าการคุยกันของคุณทำให้คุณอึดอัดก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้อึดอัดเรื่องอะไร คุณอาจจะอยากมีเงินเก็บ เริ่มมีเงินเก็บ อยากมีเงินเก็บ ตัวเขาเป็นคนที่ เป็นคนที่มีความรู้นะ เป็นคนที่ Hermit เป็นคนที่มีความรู้ เป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจอะไรนะคะ แต่เขาเป็นคนที่มีความอดทนนะ ไพ่ Strength เขาก็มีความอดทนสูง Nine of Swords เขาเหมือนกับว่าเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นอยู่นะ มุ่งมั่นมีความตั้งใจ มาขออีกใบหนึ่งละกัน ไพ่บอกว่าคุณพวกคุณจะไปต่อ Nine of Cups เนาะ เออ อาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่จิตใจดีก็ได้เนาะ แต่ปัญหาบางอย่างมันก็ยัง มันก็ยังไม่ลงตัวกันนะสำหรับพวกคุณสองคนนะ ปัญหาบางอย่างมันก็ยังมีอยู่นะสำหรับท่านที่มีคนคุยเนาะ บางทีคุณเขาคุณอาจจะไม่ได้ดั่งใจเขาหรือเขาอาจจะไม่ได้อย่างดั่งใจคุณก็ได้ ไพ่มันก็เลยออกมาแบบนี้นะคะ ไพ่เลยบอกว่า The Rose Oracle Rose Garden นะคะ ช่วงนี้นะคะ บางทีบางอย่างก็จะต้อง เอ่อเป็นผู้ให้เนาะ เป็นผู้ให้รู้จักการให้นะให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทน ให้โดยที่รู้สึกว่า ให้แล้วคุณสบายใจอ่ะ เออ ไม่ ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนน่ะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญรักตัวเองค่ะ ไพ่บอกแบบนั้นนะคะ เออ บางทีบางอย่างเราอย่าไปคาดหวังกับเขาเยอะ เมื่อไหร่ที่เราคาดหวังเยอะเราก็เสียใจนะคะ ถ้าไม่ได้ดัง ดังหวังนะ อ้าว มาดูค่ะ สำหรับ สำหรับ คนที่มีคู่ มีคู่แล้ว มีครอบครัวแล้ว เป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนที่มีคู่แล้ว มีครอบครัวแล้วของชาวราศีพฤษภนะ คนที่มีคู่แล้วได้ไพ่ Knight of Cups นะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนจิตใจดี ช่วงนี้อาจจะอยากไปท่องเที่ยว อาจจะอยากพาครอบครัวไป หรือช่วงนี้อาจจะมองหางานใหม่ๆนะคะ แต่อาจจะแบบ อืม ตัวเขาอาจจะแบบรู้สึกว่า เออ คนหนึ่งอาจจะอยากเที่ยว คนหนึ่งอาจจะยังไม่อยากไปนะคะ คนหนึ่งอาจจะแบบว่า โอ้ ช่วงนี้ภาระเยอะ งานเยอะ เออ มีปากมีเสียงกันบ้าง นิดนึงนะคะ เนาะ คนหนึ่งอยากเที่ยว คนหนึ่งไม่อยากไป ขออีกใบหนึ่ง <laughs> ให้เลยบอกว่า เออ จริงๆ พวกคุณน่ะ ก็อยู่ด้วยกันได้แหละนะ อยู่ไปด้วยกันได้ เดินต่อด้วยกันได้นะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวนะ เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าบางทีคนนึงอยากท่องเที่ยว คนนึงไม่อยากไป คนนึงอยากเก็บเงิน อยากมีเงิน อยากมีทอง คนนึงก็แบบ เอ่อ มีเรื่องให้เสียเงินเสียทองอะไรเงี้ย เออ เนาะ มันก็มีปัญหากันได้นะคะ สำหรับความสัมพันธ์ของพวกคุณเนาะ เออ ถามว่ามันก็ไปต่อกันได้เลยค่ะ เนาะ คนเรามันก็มีปากมีเสียงกันบ้างอะไรบ้างเนาะ ความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้างนะคะ ปรับความเข้าใจกัน ดูไพ่ The Rose Oracle บอกว่า Mother Rose นะคะ ให้ปรับความเข้าใจกันบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญอย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง <laughs> นะคะ เนาะ อย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง บางทีคิดว่าตัวเองต้อง ต้องได้ตามที่ตัวเองต้องการนะคะ ก็เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆคุยกันค่ะ บางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้ดั่งใจซะทั้งหมดนะคะ โอเค นี่คือไพ่ของชาวราศีพฤษภ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภโชคดีและก็มีความสุขตลอดเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ สำหรับและก็ตลอดไปด้วย สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ